อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Iruna Land ที่น่ารักกันด้วยนะครับ อ่าคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวหมวกใหม่นะครับ ก็คือ ทาเอเนียเบลนะครับ แล้วก็ vs กับ อี ที อาร์ หรือปีกนางฟ้านะครับ ก็จะมา vs แล้วก็ มาบอกนะครับว่า อี ที อาร์ กับปีกนางฟ้าเนี่ยสำหรับสังฆราชเนี่ย มัน เหมาะกับการใส่แบบไหนนะครับ อ่ะคือสังฆราชมันเหมาะกับใส่หมวกใหม่หรือว่าปีกนางฟ้านะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะมาบอกให้นะครับ อ่า ก่อนจะบอกก็ต้องขอพูดกันนะว่า คือ ของแต่ละชิ้นคือทุกชิ้นในเกมนี้เลย คือมีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียเข้าใจปะอ่า ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะ โอเคในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ หมวกทาเอเนียเบลคือหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือมันเป็นหมวกนะ อืม นี่แบบนี้เลยบนหัวผมนะครับ จะมีโบดำๆข้างหลังด้วยนะครับ อ่ะ เราเห็นหน้าตามันแล้ว แล้วก็ไปดู option ของมันเลยดีกว่า มันเป็นเสริมนะ อ่ะ option ของหมวกทาเอเนียเบลนะ ก็คือ MATK บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช้ MP ลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ skill delay ลบ หนึ่ง วินาที เวลาสลบลบ หนึ่ง วินาที ลดความเสียหายขณะสลบ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ option ของหมวกทาเอเนียเบลนะครับ อ่า แล้วก็ไปดูปีกนางฟ้ากันหรือ อี ที อาร์ นะครับ อ่า option ของปีกนางฟ้า อี ที อาร์ อัพนะครับ อันนี้อัพแล้วนะของปีกนางฟ้า อ่ะ จะอ่าน option ให้ฟังนะครับ option ของปีกนางฟ้าคือ MATK บวก สิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูด้วย heal บวก สี่เปอร์เซ็นต์ต้านทานภาวะบวก สิบเปอร์เซ็นต์หลบหลีกบวก สิบเปอร์เซ็นต์หลบเวทบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ความแรงเวทแสงบวก สองเปอร์เซ็นต์ต้านทานมืดบวก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือ option ของ อี ที อาร์ หรือปีกนางฟ้าอัพแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็จะมาบอกว่า เออ ไอหมวกใหม่ทาเอกับ อี ที อาร์ เนี่ย แบบไหนมันสมควรเหมาะกับการเอามาใส่กับอาชีพสังฆราชหรือพระนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิป ความรู้แล้วกันนะ อ่ะ ก็คือ อี ที อาร์ เนี่ย ปีกนางฟ้าเนี่ย เริ่มต้นที่ปีกนางฟ้าเลย คือปีกนางฟ้ามันจะสมดุลกว่ายังไงใช่ไหม คือส่วนตัวผมอะมองว่าปีกนางฟ้า มันสมดุลกับอาชีพสังฆราชสุดแล้วนะ ณ ตอนนี้นะ ก็คือสังสังฆราชอะมันสมดุลแบบนี้ คือฟื้นฟูด้วยฮิวอะบวกสี่เปอร์เซ็นต์คือสังฆราชชื่อมันก็บอกแหละ คือ อย่างแรกก็คือฮิวต้องเป็นหลัก อืม การฮิวเป็นหลักนะครับ ก็คือฟื้นฟูด้วยฮิวบวกสี่เปอร์เซ็นต์ต้านทานภาวะบวกสิบเปอร์เซ็นต์ หลบหลีก อันนี้คือจำเป็นมากนะสำหรับสังฆราชอะทุกคนอย่าลืมนะ อ่า หลบหลีกบวกสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือจำเป็น หลบเวท อ่ะ บวกห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะจำเป็น ความแรงเวทแสงบวกสองเปอร์เซ็นต์อันนี้คือจำเป็นมากนะ อ่ะ ต้านทานเวทมืด อันนี้ก็นิดนึงนะครับ โอเค จะบอกว่ามันสมดุลยังไงนะ ก็ประมาณนี้ คืออ่าน option คือมันแบบมันหลบหลีก เออ มันหลบเวท ความแรงเวทแสงต้านทานภาวะอีก ฟื้นฟูได้ฮิวอีก ต้านทานมืดอีก อืม คือมัน คือมันดีทุกจุดเลย เห็นปะ อ่าน option มันคือมันไม่มีแบบ มันไม่มีด้านลบเลย มันมีแต่ด้านบวกนะสำหรับ option มันนะครับ โอเค แล้วก็ไปดู option ทางด้านหมวกทาเอเนียเบลกันนะครับ option ของมันก็คือ เอ็ม เอ ที เค บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ เอ็ม พี ลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ skill delay ลบ หนึ่ง วินาที เวลาสลบบวก หนึ่ง วินาที ลดความเสียหายขณะสลบ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อืม ก็คืออ่ะ ต้องบอกก่อนนะ คือหมวกทาเอเนียเบลเนี่ย คือ เอ็ม เอ ที เค อ่ะ มันจะเยอะกว่าปีกนางฟ้าแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าปีกนางฟ้า เอ็ม เอ ที เค มันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทาเอมัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า คือข้อดีของหมวกทาเอเนี่ย คือหนึ่งเลย ได้ดาม ได้ damage แน่ๆเลยคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill delay ลบ หนึ่ง วินาที คือ damage กับ delay เนี่ย คือได้แน่ๆจากหมวกทาเอนะครับ แล้วก็ใช้ เอ็ม พี ลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม มันก็จะช่วยประหยัด mana เรานะครับ ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เวลาเราใช้ skill นะครับ แต่สำหรับผมมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เพราะว่ามันจะไอ้ใช้ เอ็ม พี เนี่ย มันจะไปใช้กับพวกผู้วิเศษกับ จอมขมังเวทมากกว่านะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ส่วนตัวผมนะ แล้วก็ความสมดุลของสังฆราชนะครับ อ่า ผมให้เป็นทางอิทิอานนะครับ คืออิทิอานนะต้องยอมรับนะ คือมันสมดุล สมดุลจริงๆนะครับ แต่คือข้อ ข้อเสียของมันคือ option ของหมวกอิทิอานเนี่ย มันจะไม่มีลด delay ให้นะครับ มันจะให้หลบหลีกแทนแล้วก็หลบเวทนะครับ ประมาณนี้ คือเหมือนที่ผมกล่าวไปต้นคลิปอะคือของทุกชิ้นในเกมอะมันมีข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ อยู่ในชิ้นเดียวกันนะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะ แต่ผมเอาหลักความเป็นจริง เอาความเป็นไปได้นะ เวลาเราไปลงบอส หรือเราไปฟาร์มมอน ตีบอสอะไรพวกนี้ลงบอสอะไรพวกนี้ คืออิทิอานปีกนางฟ้า ถ้าเราใส่แล้วผมรับประกันนะ ยังไงคุณก็รอดนะครับ คือมันหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ เออ หลบเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนอาจจะมอง เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งน้อยว่ะ ไม่รอดหรอก ให้ผมให้คุณคิดใหม่นะครับ มันเยอะนะครับ อ่า ส่วนหมวกทาเอเนียเบลเนี่ย คือมันไม่มีหลบหลีกเลยนะครับ มันมีแค่ดีๆเลยอะหลักๆอะมันมีแค่ เอ็ม เอ ที เค คือ damage นะครับ แล้วก็ skill delay ลบ หนึ่ง วินาที แล้วก็ใช้ เอ็ม พี อันนี้มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เหมือนที่ผมกล่าวไป จริงๆมันก็คือได้แค่สองอย่างคือ damage กับ delay นะครับ ส่วนข้างล่างนี่คือไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ส่วนลดความเสียหายขนาดสลบ อันนี้ผมก็ว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เหมือนกัน อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทุกคนถามอีกว่าเออไอหมวกทาเอเนียเบลเนี่ยกับ ปีกนางฟ้า อี ที อาร์ เนี่ย แบบไหนมันทำ damage ได้แรงกว่ากันอ่ะผมก็บอกไปแล้วนะว่าทาเอเนียเบลเนี่ยมันแรงกว่านิดเดียวนะครับ แต่ทุกคนไม่เชื่ออีกอ่ะแต่ผมก็ตีให้ดูแล้วกันผมขอใส่เป็น ปีกนางฟ้าก่อนนะใส่แล้วนะ คือผมไม่ buff ให้ดูนะคือผมจะตีกล่องให้ดูเลย อ่ะ อันนี้คือ damage ของปีกนางฟ้านะครับอ่ะ เราไปเปลี่ยนใช้เป็นหมวกทาเอนะครับ คือปีกนางฟ้าที่ผมใส่เมื่อกี้ ยัดเป็นยูชิรุตนะครับอ่ะ ทาเอผมก็ยัดเป็นยูชิรุตเหมือนกันนะครับอืมอันนี้คือใส่หมวกใหม่นะทาเออ่ะใส่ละ แล้วก็ตีกล่องให้ทุกคนดูเลย กล่องไม่เกิดอีก อ่ะโอเคกล่องเกิดแล้วนะครับ อ่ะ คือ damage อ่ะ อันบนเนี่ยที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยอันนี้คือของปีกนางฟ้านะ อี ที อาร์ นะครับ อันที่สองที่ผมขีดนี่ก็เป็นของหมวกใหม่นะครับทาเอนะครับทาเอเนียเบลนะครับ คือ damage อ่ะทุกคนสังเกตไหมคือมันเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเท่ากันเลยนะครับคือมันต่างกันแค่หลักพันนะครับ damage มันต่างกันแค่หลักพันนะไม่เยอะนะครับ ต่างกันแค่ สามสี่พันนะครับประมาณต่างกันแค่ประมาณสี่พันนะครับ นะโอเคก็ประมาณนี้ชัดเจนเนาะว่า damage มันไม่ห่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงว่า ปีกนางฟ้าเนี่ยคือคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะครับ มันโอเคแหละ แต่สำหรับสังฆราชเฮ้ยไม่ใช่ดิสำหรับ ผู้วิเศษหรือว่าจอมขมังเวทอันนี้ผม <laughs> ไม่แน่ใจนะไม่กล้าสรุปนะแต่สำหรับสังฆราชผมบอกเลยว่า อีทีอาร์คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับสำหรับสังฆราชนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาหมวกทาเอเนียเบลนะครับหรือหมวกใหม่นั่นเองนะ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นลงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนห้าสิบแล้วเดี๋ยวมันจะตีหนึ่งนะต้องเข้าใจด้วยนะ อ่าคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ